การจะเลือกซื้อแอร์สักเครื่อง แน่นอนค่ะว่าเราต้องเลือกซื้อแอร์ที่มีคุณภาพ ที่จะช่วยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเราให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แต่ยังไม่ทันไรแอร์ที่เราเลือกซื้อมาเป็นอย่างดี กลับทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ต้องคอยเรียกช่างมาแก้ไขบ่อยๆ ซึ่งก็ต้องมีค่าใช้จ่ายทุกครั้ง แต่คุณรู้หรือไม่ว่านั่นอาจเป็นสาเหตุจากการติดตั้งที่ไม่ได้มาตรฐานค่ะ เรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นแน่ถ้าคุณเลือกแอร์ PSI และติดตั้งกับช่างแอร์มาตรฐาน PSI ที่ผ่านการอบรมหลักสูตรการติดตั้งแอร์โดยตรงจาก PSI ค่ะ เพื่อให้ผู้ใช้มั่นใจในทุกงานติดตั้งคุณภาพ ตามมาตรฐาน 5 จุด check point ที่ตรวจเช็คโดยช่างและเครื่องมือมาตรฐานยุโรปอเมริกาทำให้ทุกขั้นตอนติดตั้งมีความแม่นยำและประสิทธิภาพสูง ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานท่อส่ง เพราะท่อส่งที่ได้มาตรฐานและไม่มีการรั่วซึมของน้ำยาแอร์ มีผลต่อประสิทธิภาพการทำความเย็น ค่าสุญญากาศ เพราะอากาศที่แปลกปลอมเข้าไปในระบบ จะส่งผลให้คอมเพรสเซอร์ทำงานหนัก และมีเสียงดังรบกวน แรงดันน้ำยาแอร์ เพราะระดับน้ำยาแอร์มาตรฐาน จะส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำความเย็นและการประหยัดไฟ กระแสไฟ เพราะกระแสไฟที่ได้มาตรฐานมีผลโดยตรงต่อการประหยัดไฟ และมีผลต่ออายุการใช้งานของคอมเพรสเซอร์ อุณหภูมิ เพราะการวัดอุณหภูมิแบบดิจิตอลมีความแม่นยำสูงในตอนติดตั้งครั้งแรก และจะทำให้ได้อุณหภูมิที่กำหนดตามมาตรฐานสเปคแอร์แต่ละรุ่น หลังจากนั้นคุณลูกค้าก็ดาวน์โหลด PSI Care Application ซึ่งจะช่วยให้คุณตรวจสอบคุณภาพการติดตั้งได้อย่างสะดวกรวดเร็ว การันตีจากบริษัท PSI โดยตรง ให้คุณมั่นใจได้ว่า คุณได้เลือกสินค้า PSI ที่มีคุณภาพ ใช้บริการจากช่างมาตรฐาน PSI การันตีผ่าน 5 จุด check point และได้รับการรับประกันจากบริษัท PSI โดยตรง ผ่าน PSI Care Application จากนี้ไปคุณจะไม่ต้องกังวลกับการเลือกซื้อแอร์และเสียค่าใช้จ่ายที่เกินความจำเป็น จากการติดตั้งที่ไม่ได้มาตรฐานอีกต่อไปค่ะ สนับสนุนโดย แอร์ พีเอสไอ เย็นเร็ว เย็นนาน เย็นล้านเปอร์เซ็นต์